ตอนนี้รถมันผ่านไม่ได้
อุ้ยโทษโทษโทษ
เอ๊ะนายกหน้ายังเขียวอยู่เลย
ไปเดินกับผมไหมแล้ว
<laughs> นี่เห็นบ่นอยู่ลูกทีมจะให้ไปเดิน
ต่อครับต่อ
ต่อแล้วเนาะโอเค ก็เห็นเขามา นึกเก็บไว้ดู
จะเป็นเขตหัวรอ แต่ที่เอางบตัวนี้เอางบตัวนี้มาลงได้เพราะว่าโครงการนี้เริ่มมาหลายผู้ว่าแล้วก็ไม่สามารถจะดันงบได้
ครับ
แล้วตอนนั้นท่านปลัดกระทรวงมา ก็เลยมามีผู้ชี้ช่องให้ว่ามันมีงบของ แล้วตอนนี้ก็พอเข้าแผนพัฒนาเมืองตรงนี้ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตของกรมศิลป์เนื่องจากว่า เขื่อนเดิมเนี่ยได้อนุญาตสร้างไปแล้วถ้ามันจะกระเทือนกำแพงเมืองมา ไม่เกี่ยวข้องกับสร้างมาก็ ไปจะมาบรรจบตรงเสาไฟฟ้าต้นสูงต้นสุดท้ายในล็อกแรก
ครับ
250 เมตรเป็นระยะทางความกว้างจะไปบรรจบตรงเสาไฟฟ้าต้นสูงนะฮะเลยไปหนึ่งล็อกเสาไฟอย่างเงี้ยจะบรรจบตรงนั้น ครับผมก็พูดง่ายตรงนั้นจะเป็นหัวกำแพงเมืองที่เรียกว่าประตูจีนที่จริงๆแล้วอ่ะขุดสำรวจแล้วนะ มันมี
ร้อนไหม